คุณเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นหรือเปล่า ท่ามกลางข้อมูลในโลกออนไลน์ที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยข่าวสารมากมายมหาศาลในแต่ละวัน เราจะแน่ใจได้อย่างไร ว่าเรื่องไหนจริงหรือไม่จริง หากเรารับข้อมูลและส่งต่อ โดยรู้เท่าไม่ถึงการ หรือขาดวิจารณญาณ เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมทำผิด และอาจทำลายชีวิตคนอื่นได้ โดยไม่ตั้งใจ เพราะบางที ความจริง อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ มีสติก่อนโพสต์ และโปรดคิดทบทวนก่อนแชร์